ดูครับ นิสสันมาร์ชนะครับปี11สีสันสวยงามครับ 80-85% บอดี้เดิมครับรถมือเดียวป้ายแดงครับไมล์น้อยไมล์ 90,000 กว่าโลนะครับ สภาพสวยเลยครับ 99,000 บาทพอครับ 99,000 พอครับ นี่ครับคุ้มๆเลยครับพี่สภาพดีครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ ภายในครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับเซ็นทรัลล็อคปรับพับข้างไฟฟ้าไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ นี่ฮะเบาะสวยๆแน่นๆทุกตัวครับพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีย่นนะครับ ไมล์แท้นะครับ 94,280 โลครับไมล์แท้เลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ นี่ครับคอนโซลสวยหลังคาสวยครับ รถจอด อยู่ใต้คอนโดครับไม่ได้ใช้สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานครับดูด้านหลังครับ เบาะข้างหลังก็สวย นี่ครับ สวยสภาพดีไมล์น้อยมือเดียวครับ ไม่มีชนแน่นอนดูด้านหลังครับ น็อตไม่มีขยับครับ ฟิล์มเพิ่งติดมาใหม่นะครับ ติดใหม่ๆเลย ดูด้านท้ายครับนี่ฮะ ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สท้ายๆเดิมทุกอย่างครับเดิมหมดเลย สภาพเดิมๆครับเอาไป 99,000 ครับ เบาะข้างหลังก็สวยครับ เสาเดิมๆโครงสร้างเดิมทุกอย่างครับ โซนสวยครับ ไม่มีคราบไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ แอร์เย็นฉ่ำ ขับขี่ดีมากครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างเป๊ะ น็อตไม่ขยับสักตัวครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมๆเลยครับ เครื่องยังนิ่งอยู่นะครับ ไมล์แท้นะครับ 90,000 กว่าโล สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ ดูครับ นิสสันมาร์ชนะครับปี11สีสันสวยงามครับ 80-85% บอดี้เดิมครับรถมือเดียวป้ายแดงครับไมล์น้อยไมล์ 90,000 กว่าโลนะครับ สภาพสวยเลยครับ 99,000 บาทพอครับ 99,000 พอครับ นี่ครับคุ้มๆเลยครับพี่สภาพดีครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ